การรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อมให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่สวยงาม ผู้ที่มีอำนาจและหน้าที่ติดตาม ตรวจสอบการทำงานของกรุงเทพมหานคร ก็คือคณะกรรมการการรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อม สภากรุงเทพมหานคร ในการพิจารณาสอบสวนหรือศึกษาติดตาม ตรวจสอบ และให้ข้อเสนอแนะในการดำเนินงานของกรุงเทพมหานคร ในด้านการรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อม เช่น การจัดการมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล การบริหารจัดการสวนสาธารณะและเพิ่มพื้นที่สีเขียว การจัดการสิ่งแวดล้อมและอนุรักษ์พลังงาน คุณภาพอากาศและปัญหาฝุ่นละออง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในด้านสิ่งแวดล้อม ก่อนจะรายงานผลการดำเนินงานต่อสภากรุงเทพมหานคร ฝากข้อเสนอแนะถึงสภากรุงเทพมหานคร ผ่านแฮชแท็กร่วมคิดร่วมสร้างกรุงเทพที่ดีขึ้น แฮชแท็ก Better Bangkok หรือผ่านเว็บไซต์ของสภากรุงเทพมหานครที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็ม ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช